ต่อจากนั้นนะคะ ต่อจาก วิดีโอชุดที่แล้วนะคะ ขีดเส้น เก้าถึงสิบสี่ เป็นเส้นตรงขึ้นไปนะคะ เส้นตั้งฉาก เป็นเส้นเอว ซึ่งรอบเอวเราจะไม่ต้องหารนะคะ ใช้ใหญ่เท่ากับเส้นสะโพกเลย เนื่องจากกางเกงตัวนี้นะคะ ไม่มีตะเข็บข้าง ก็จะให้ใช้ให้เลื่อนจุดที่ สิบสาม นะคะ จากจุดตรงนี้ที่ซึ่งเท่าๆกันกับ สิบเอ็ดถึงสิบสาม เนี่ยนะคะ ให้เลื่อนไปเท่ากับเส้นตะเข็บข้าง เท่ากับเส้นที่ เก้า แปด และ สิบสี่ เป็นเส้นตรงยาวมาเลยนะคะ เพราะว่าไม่มีตะเข็บข้างค่ะ ต่อจากนั้นนะคะ เราก็โค้งเป้า เป้าหลังนะคะ จะกว้างกว่าเป้าหน้า จากจุดที่ สาม ถึงจุดที่ สิบห้า นะคะ ก็เท่ากับ เจ็ด เซนติเมตร ขีดเส้นจาก สาม ถึง สิบห้า สิบห้า ถึง สิบหก วัดต่ำลงมาจุดห้า แล้วโค้งเป้านะคะ ให้กลืนกันจากเหนือเส้นจุดเจ็ดนะคะ ลงมาที่ สิบหก จากนั้นขีดเส้นท้องขา ขีดเส้นท้องขาตรงนี้นะคะ มาหาจุดที่ สิบเจ็ด นะคะ ซึ่ง สิบสอง ถึง สิบเจ็ด นี้ประมาณ สาม เซนนะคะ จากนั้นก็เสร็จละ ก็จะกดรอยของ อ่า ชิ้นหลังออกไปนะคะ กดตั้งแต่เส้น สิบสี่ ถึง ห้า ห้า ถึง เจ็ด นะคะ ผ่านจุดเป้านี้นะคะ มาถึง สิบหก ลงมาถึง สิบเจ็ด เลี้ยวกลับไปไปถึงจุดที่ สิบสาม คือตรงนี้นะคะ แล้วกางออกก็จะได้กางเกงแผ่นหลัง ดูหน้าต่อไปนะคะ อ่า หน้านี้เป็นหน้าที่เรากดรอยแผ่นหลังออกมาแล้วนะคะ แผ่นหลังคือชิ้นนี้ นี่คือชิ้นหน้านะคะ เมื่อได้ดังนี้แล้ว เราก็จะนำไปเผื่อเย็บ เผื่อเย็บนะคะ ก็จะเผื่อเย็บเส้นเอว ห้าถึงเจ็ด ขึ้นอยู่กับว่าขอบใส่ยางที่เราจะใส่เส้นเล็กหรือเส้นใหญ่ ถ้ายางเส้นใหญ่เราก็จะวัดขึ้นไปเจ็ดเซน ถ้าเส้นเล็กก็วัดขึ้นห้าเซนนะคะ แล้วเผื่อเย็บเส้นเป้าหน้าและเป้าหลัง หนึ่งจุดห้า ตะเข็บท้องขา ทั้งแผ่นหน้าและแผ่นหลังนะคะ หนึ่งจุดห้า เช่นเดียวกัน เผื่อพับปลายขาตรงนี้นะคะ สี่ถึงห้า เซนติเมตรนะคะ การใช้ผ้านั้นให้ใช้ความยาวบวกสิบคูณด้วยสองนะคะ แล้วก็วางผ้าตัด เมื่อนักเรียนสร้างแบบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มามีปัญหา หรืออยากจะปรึกษานะคะ ให้เข้ามาที่คลาสรูมหรือว่าที่ ไลน์กลุ่ม ฝากคำถามไว้ในไลน์กลุ่มก็ได้นะคะ จะได้เข้าไปตอบ สำหรับวันนี้จะให้นักศึกษาสร้างแบบไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ